สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทำการล่าค่าหัวไป สิบเอ็ด เอ็ม นะครับทุกคนและตอนนี้ผมอยู่ค่าหัวประมาณ สิบจุดเก้า เอ็ม นะก็ก็ถือว่าจะถึง สิบเอ็ด เอ็ม แล้วนะครับ ก็มาล่าวันนี้อะไรเออ ถ้าผมพูดติดติดขัดขัดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมไปจัดฟันมาใหม่นะครับ ทุกคนก็จะเจ็บฟันแล้วก็อาจจะแบบพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะเออไอ้เหี้ยคลิปนี้กูปากแซบไม่ได้แล้วตะโกนไม่ได้อีกนะครับ เพราะว่ากูเจ็บปากเออกูเจ็บปากมากเลยตอนนี้เหล็กทิ่มปากโก เหมือนว่าจะมีคนออกจาก safe zone หนึ่งคน แบบนี้วิ่งไปเปิด โอ้โห คนจีนซะด้วย แคนจีนเหรอมึง มึงมานี่ดิหนู แล้ว combo ซูซยโอ้โห เกือบตาย ถ้าไม่กดเผา วี สี่ เมื่อกี้นี่ตายเลยนะเอาไงต่อโหเล่นผลอะไรอ่ะ เฮ้ยผลนี้มีสามเงาด้วยว่ะ คนดูผลอะไรไม่รู้เป็นผลใหม่หรอ มึงมานี่ผลใหม่กูก็ไม่กลัว แล้วกูตายเรียบร้อย โอ้โห อย่างแรง ได้ค่าหัวเพิ่มมาแปดพันครับคนดู ลืมบอกคนดูไปนะครับในคลิปนี้ผมจะมาล่าค่าหัวเซตนี้นั่นเองนะ เป็นเซตตำราซูซุยนะครับคนดูเป็นเซตอ่า บอกไว้เลยว่าเซตนี้ผมเล่นคล่องแคล่วมากๆเลยนะ เหมือนจะเจออีกแล้วตัวข้างหน้าตัวนึงนะคนดู มึงจะวิ่งไปไหนไอ้หนูมานี่เลย มานี่สิจ้าจะวิ่งไปไหนเหรอจ้าน้องสาว อ้าวไม่เปิด พี พี อีกโอ้โหสุดยอดทำไมคนเงียบจังเลยวะคนดูมันไม่ออกจาก safe zone กันเลยเหรอวะเนี่ยมีแต่คนเหตุผลอ่ะอะไรวะ พี วี พี อ่ะกูลืมไปนี่ว่าแม่งตีสามจะตีสี่แล้วไอเวนใครที่มองหารหัสตึงๆรหัสโหดๆนี่เลยครับร้าน บี เอ็ม เค Shop มีทั้งกล่องสุ่มไก่ตันราคาหนึ่งบาทและกล่องสุ่มรหัสเทพราคาสิบเก้าบาทและยังมีกล่องสุ่มรหัสเผ่า วี สี่ tier หนึ่งถึงเผ่า วี สี่ tier สิบอีกด้วยนะคนดูราคาแค่ห้าบาทเท่านั้นโคตรถูกเลยนะและนอกจากนี้ยังมีการันตีแบบซื้ออีกด้วยนะครับก็คือแบบได้ไปเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีเผ่าปลา วี สี่ tier สิบนี่ราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทโคตรถูกเลยนะและยังมีถูกกว่านั้นอีกนะครับทุกคนก็คือเผ่ามนุษย์ วี สี่ tier สิบราคาสองร้อยห้าสิบบาทอย่างถูกและนอกจากนั้นยังมีรหัสตึงๆรหัสเทพๆอีกด้วยนะครับคุณดูนะรหัสโคตรโหดโคตรตึงบอกไปก่อนราคาไม่อย่างถูกเอออย่าลืมมาจัดกันด้วยเดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไว้ที่ใต้คลิปนี้มาออกจาก safe zone หน่อยดิวะฮะอย่างหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่ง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 หน่อยครับหนึ่งหนึ่งหน่อยครับผลกากให้มันนี่ไงเนี่ยแลกไปหนูมาดิ <laughs> เสร็จกูแน่ปัญญาอ่อนไรเหี้ยวันนี้กูมาล่าค่าหัวนี่หว่ากูลืมตัวเอาไงครับจังหวะนี้แล้วกูเปิด ตายเปล่าเกือบตายล็อกไปอีกช็อตหนึ่งแล้วก็ปั่น โหนี้มาสะดวกแล้วตายโอ้โหกระจอกโอ้โหติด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  damage ได้ไปอีกหนึ่ง kill เดี๋ยวดูดิค่าหัวขึ้นเท่าไหร่ ยัง สิบจุดเก้า เอ็ม อยู่เราก็ล่าต่อกันเลยนะครับเอ้ยมีคนออกจาก safe zone อีกแล้วว่ะ แล้วจะไงต่อแล้วยังไงต่อแล้วดูดดูดแล้ว ซัด ตุ้ม ซูซุยโอ้โห combo ไม่ติด สวยแล้วกูแล้วจังหวะนี้กดเกตได้กดครับไม่ลีลา เอาให้ตายเอามันหายไปไหนเข้า safe zone หรอนี่ไง เข้าก็ตายอยู่ดีครับมึงจะไปไหนไม่รอดมึงไม่รอดกูหรอก เรียบร้อยตายไม่รอดไม่รอดไอ้หนูและข้างหน้าเปิดกันครับแบบนี้ไม่ลีลากูอยากนอนพอดีเลยแม่งกลางคืนละนี่ไง และตายเลยโอ้โห combo ยังแบบยังไม่สิ้นสุดกัน combo ก็ตายแล้วว่ะเซตอย่างโกงเลยเอาไปหาเล่นกันได้นะครับคนดูนะเออลิ้นเริ่มพันแล้วตอนนี้พูดมาก จังหวะนี้เอาไงต่อ เฮ้ยหมัดใหม่ไอ้เหี้ยโอ๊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 ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ตาย เอาไม่ตายอีกเอาเอาเฮ้ยกูโดนลัดไอ้เหี้ย โอ้กดเกียร์ทันหนูไม่เกือบตายไม่งั้นถ้าไม่กดเกียร์กูตายแน่นอนเมื่อกี้นี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใจเย็นก่อนไอ้หนุ่ม เอ็งรีบไปไหนเหรอ อะ ไอ้เหี้ย ผมไม่ยอมหรอกเออกูจะไม่ยอมกูจะฆ่ามึงให้ได้กูว่าอะไรไงมันเปิดเผาปลามันแรงขนาดนี้ อย่างนัวคนดู เอาตัวนี้ก่อนก็ได้มา โหมันเล่นดาบอันนี้ด้วยดาบโกงไอ้เหี้ย ดาบอันนี้อย่างโกงบอกไว้ก่อน ถ้าใครเปิดนาคีไม่ทันนี่มีตายได้นะ เอาหาย เอาโอ้โหไม่กูกัดจะลัดซะหน่อยสวยแล้วกูกูสวยแล้วกูแล้วมันกดเกตอยู่ด้วยไอ้เหี้ย สวยแล้วไง อุ้ยอุ้ยเกือบโดน เกือบโดนโอ้โห มาดิเฮ้ยมันไปดูเลือดกับคลิปว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีการดูเลือดกับคลิปด้วยแบบนี้ก็มีเหรอ กูจะตายแล้วเว้ย กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยใครก็ได้ มึงมาดิไอ้เหี้ยจะตายกูพอดีแล้วไอ้โง่ นี่กูเหลือแล้วจังหวะนี้เอาตายตายเปล่า ไม่ตายอีกแบบนี้ต้องโอ้โหตายเรียบร้อยโหนี่หนึ่งคิวสวยๆมาว่ะกำลังใจมาแล้วว่ะคนดูกำลังใจจะขึ้น สิบเอ็ด เอ็ม กำลังมายังไงต่อครับจะออกจาก safe zone เปล่าหรือว่าใจป๊อตแค่นี้ดูทรงแล้วไม่กล้าออกแน่นอนเลยนะครับมันเดผลพาให้ผมดูดิอะไรอ่ะไอ้ชิ้นนี้ตึงนะ ตายไปดิเรียบร้อยโอ้โหชิวๆแล้วไอ้นี่ยังไงต่อ เอาไงต่อเอ่ยแล้วเปิด กูจะมาให้มึงไปลงดันหรอกมึงจงตายไปซะเรียบร้อยตายสองแล้วหมอนี่ไงต่อโอ้โหไม่เปิดพีพีอีก ว้าว ไอ้หนู หลังจากที่เราเงียบไปนานและไม่เจอคนเปิด พี พี แล้วกูก็มาเจอมึงเล่นเซตเหมือนกูเลย ใช่เปล่าวะหรือไม่ใช่ไม่น่าใช่นะมาเล่นเป็นดาบคู่นะคนดู คุยคุยคุย ไอหมอนี่มันตึงมืออยู่นะคนดู โอ้ยหลบได้โอเค โอ้แม่งเอ้ย ขัดคอมโบกูหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงก็เปิดเคนทันเว้ยเฮ้ยโอ้โห แตกก็มันจะขึ้น สิบเอ็ด เอ็ม แล้วครับท่านผู้ชมมีตัววิ่งมาหาผมว่าคนดูเห็นไหมน่ะไอ้นี่จะเล่นเหลี่ยมกูรู้ดี กูกดเกตครับไม่ลีลาโอ้โหเล่นบนมังกรด้วยไอ้เหี้ย สวย ไอ้เหี้ยนี่จะลัดกูกูรู้ดี ตายหมดโอ้โหยังโหดไหนใครบอกว่าผมโหดยกมือขึ้นซะโอ้โหก็คนดูยกมือกันเป็นสิบกว่าคนอืมโอ้โหเฮียวิ่งหนีกูเลยเห็นกูกดเกตวิ่งหนีกูเลยโห เล่นเซิร์งหน่อยเหรอเราเล่นเซิร์งหน่อยเหรอ ตายโอ้โห สิบเอ็ด เอ็ม กูกำลังจะขึ้นนะบัดนี้แต่มันก็ยังไม่ขึ้นสักทีไอ้เหี้ย ย่องเบาๆไป อ้าว มาไงเนี่ยไอเวเนี่ยกูกดเกตเลยแล้วกัน ตายหนึ่งเรียบร้อยสวย ไอ้เหี้ยนั่นหายไปไหน อะไรของมึงครับ มึงจะไปไหนมึงมานี่ มึงมานี่มึงวิ่งหนีกูแบบนี้เลยเหรอไม่ได้นะ มึงจะเสือกใช่ไหมกูรู้ดี ตาย ไอ้กระจอกเฮ้ย สิบเอ็ด เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยคนดูเฮ้ยแบบนี้หน่อยสิวะโอ้โหสุดยอดความโหดความตึงเติมมือครับคนดูโอ้โหภารกิจในวันนี้เราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเลยนะครับเป้าหมายต่อไปของเราก็คือล่าค่าหัวขึ้น สิบสอง เอ็ม เราดูคลิปหน้านะครับคุณดูสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจุ๊บมั่ว